รีวิว วิตามินบีรวม ยี่ห้อไหนดีที่สุด ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่ง ยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กับวิตามินบีรวมจาก Biocap ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูล หนึ่ง กระปุกมีถึง สามสิบ แคปซูลค่ะ และใน หนึ่ง แคปซูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง ค่ะ และมาต่อกันที่อันดับที่สองกันบ้างดีกว่าค่ะ แบมแนะนำกับตัวนี้เลยนะคะ กับวิตามินบีรวมจากโมริคามิค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูล ทานง่าย และ หนึ่ง กระปุกเนี่ยมีถึง สามสิบ แคปซูลเลยค่ะ ใน หนึ่ง แคปซูลจะประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง ค่ะ นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมคาร์บอเนตถึง สามร้อยหนึ่งจุดศูนย์สาม มิลลิกรัมค่ะ มาถึงอันดับที่สามค่ะ ยกให้ตัวนี้เลยนะคะ กับวิตามินบีรวมจาก Pharmatech ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูล หนึ่ง กระปุกมีถึง สามสิบ แคปซูล และใน หนึ่ง แคปซูลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง ค่ะ และมาถึงอันดับสุดท้ายกันบ้างนะคะ กับอันดับที่สี่ค่ะ ยกให้ตัวนี้เลยนะคะ กับวิตามินบีรวมจาก Au Naturel ซึ่งตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง กระปุกเนี่ยมีถึง สามสิบ แคปซูลเลยค่ะ และใน หนึ่ง แคปซูลจะประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิตามินบีรวมยี่ห้อที่ดีที่สุดที่แบมนำมาฝากทุกคนกันในวันนี้สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อไปลองทาน ก็สามารถเลือกซื้อได้หลากหลายช่องทางค่ะ และคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้แบมหมดหน้าที่ลงแล้ว จะเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ